แม่ให้ตังมาเติมน้ำมันสามร้อยบาทเท่านั้นโอ้หมุนแรกก็กำไรเข้ารัวๆแล้วโอ้คูณสิบแปดไปอีกเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เท่าไหร่ดูไม่ทันนะปรบมือครับท่านผู้ชมโอ้โห
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายและไม่ควรลอกเลียนแบบ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมและตอนนี้อยู่กับพี่ลิงเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะฮะลิงจักจักรักจริงๆนั่นเองนะครับผมโอเควันนี้พี่ลิงจักจักจะมาเล่นเกม Speed Winner ผู้ชนะแห่งความเร็วนะครับผมสำหรับคนชอบสายซิ่งทั้งหลายนะฮะมาไปโหลด เราไปเริ่มกันเลยนะตีนผีกับ bet สามร้อยบาทนะครับผม แม่ให้ตังมาเติมน้ำมันสามร้อยบาทเท่านั้นเราจะเริ่มต้นที่ bet สิบบาทจัดไปสิบหมุนครับผม ไปไปซิ่งกันเลยฮะไปซิ่งกันเลยโอ้ โอเคหมุนแรกก็กำไรแล้วนะตอนนี้ โอ้ โอ้หมุนแรกก็กำไรเข้ารัวๆแล้วโอ้คูณสิบแปดไปอีก โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เท่าไหร่ ดูไม่ทันนะ ดูไม่ทันตกใจกับคูณสิบแปดเมื่อกี้นะครับผมโอ้ ทำไม โอ้โหของของเขามาเร็วมากครับ เป็นไงฮะ สำหรับคนชอบความเร็วความซิ่งนะซิ่งไหมฮะ โอ้ยเงินรางวัลรวมเมกาแล้วครับผม ห้าร้อย โอ้ยมาอย่างไวแล้วผมกำไร จบเท่าไหร่ฮะ โอ้ยแปดร้อยหกสิบสี่บาทนะครับผมโอ้โห หมุนไปทีเดียวได้กำไรแล้วอะ อย่างวะ โอ้โอ้ไม่โอ้ไม่ โอ้ไม่เลยฮะ ยังไม่ทัน scatter เข้าเราก็ได้กำไรแล้วนะตอนนี้ โอเค scatter ยังมาให้ลุ้นอีกครับ โอ้ช็อตสุดท้าย เรียงตัวเรียงตัวโอ้ย scatter ซิงเลยไปแล้วไม่เข้า ไม่เป็นไรฮะกำไรอยู่กำไรอยู่ โอ้ โอ้ย มันลองเพิ่ม bet เป็นไง มาจัดไปครับขาซิ่งทั้งหลายกับ bet ยี่สิบบาทสิบหมุนครับ โอ้ยไป ยังไงก็กำไรละวะยังไงก็กำไรละวะ หมุนครั้งเดียวกำไรฮะแล้วตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรเข้าเลยนะ โอ้โอ้โอ้ scatter ไหมลุ้นช่องสุดท้ายเข้าไหมฮะเข้าไหมไม่เข้า โอ้ได้แปดบาท โอ้ โอ้ตุบตับตุบตับ ตุบตับตุบตับโอ้ยเติมน้ำมันฟรีตุบตับอีกครับตุบตับ มาปับปับโอ้วาย โอ้ตุบตับอีกครับ มาตุบตับอีกทีหนึ่งนะ scatter เข้าไหมเข้าไหมโอ้ยไม่มา อ่ะตุบตับไปอีก อย่างตุบตับเรื่อยๆฮะ โอ้คูณสามคูณเจ็ดโอ้ คูณเจ็ดนั้นเท่าไหร่เมื่อกี้ ห้าร้อยหกสิบบาท เงินรางวัลก้อนโตครับ เงินรางวัลเมกะไม่ถึง <laughs> ห้าร้อยหกสิบบาทนะครับผม นึกว่าเกินห้าร้อยจะเป็นเมกานะ โอเคโอเค ตุบตับไปแล้วตุบตับหมดแล้วหมุนต่อครับ โอ้ย โอ้ย scatter เข้าแล้ว scatter เข้าแล้ว โอ้อะไรก็ได้โอ้ย scatter เข้าเรียบร้อยนะครับผมตอนนี้ โอ้แปดการหมุนฟรีครับผมโอ้ย ซิ่งเลยฮะเริ่มซิ่งแล้วครับ เริ่มซิ่งเลยครับผม โอ้ ตัวเจ โอ้ยเข้าเยอะมากโอเคครับผม คูณสองป้าบลงไปฮะ ร้อยหกสิบแปดบาท โอ้ โอเค คูณสองคูณเจ็ด สิบสอง โอเคอีกห้าหมุน มีอะไรเข้าไหม บาทหนึ่งฮะ บาทหนึ่งคูณเจ็ดได้เจ็ดบาทโอเค <laughs> กำไรอยู่กำไรอยู่ เข้านิดเข้าหน่อยกำไรนะ โอ้คูณสิบหก หมุนฟรีครั้งสุดท้ายเท่าไหร่ครับ คูณสิบโอ้ได้คูณสิบ คูณสิบเข้าไหม โอ้ยคูณสามเอ็ดโอ้โอ้ โอ้หมุนฟรีครั้งสุดท้ายคูณสามเอ็ด ขยี้ตาครับขยี้ตาแป๊บนึง มันเข้าเยอะมากเลยนะฮะ ถ้าคูณสามสิบเอ็ดไม่ว่าอะไรเข้ามันเข้าเยอะมากครับผมเงินรางวัลเมกาเท่าไหร่ครับ โอ้โห โอ้ยเงินรางวัล super mega แล้วนะตอนนี้ โอ้ อุ้ยสี่พันห้าร้อยแปดสิบแปดบาทนะครับผมท่านผู้ชมโอ้โห กำไรมาของฟรีอีกแล้วอะโอ้โห หมุนฟรีครั้งสุดท้ายเข้าเลยนะครับผมเงินรางวัลรวมเท่าไหร่ครับ สี่พันแปดร้อยห้าบาทนะครับผมโอ้ยรับรางวัลเลยฮะ เหลือสองอีกสองหมุนสุดท้าย โอ้ยเติมน้ำมัน โอ้ตัวเจ โอเคครับผม คูณหก ปาบลงไปโอ้ห้าร้อยเจ็ดสิบโอ้โห อะไรมันแตกได้แตกดีขนาดนี้เนี่ย เงินรางวัลก้อนโตเท่าไหร่ครับ โอ้ยห้าร้อยเจ็ดสิบนั่นเองนะครับผมเซอร์ไพรส์ทำไมมีเขียนอยู่ด้านล่างนะ <laughs> โอเคหมุนฟรีครั้งสุดท้ายเอ้ยไม่ใช่หมุนฟรีหมุนครั้งสุดท้าย <laughs> อันนี้ไม่หมุนฟรีนะโอ้ scatter หมุนครั้งสุดท้ายไหมรู้ scatter อีกแล้วเหรอ โอ้เย เข้าไหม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  โอ้ยมาอีกแล้วแปดการหมุนฟรี เริ่มเลย ไปครับ ได้เท่าไหร่ครับหมุนฟรีรอบนี้แปดครั้ง โอ้เติมน้ำมันน้ำมันแพงด้วยช่วงนี้ โอ้คูณสามเออ อยากไปซิ่งกับเขาแต่รถใช้แก๊สโซฮอล์นะฮะ เอ้ยอยากอยากไปซิ่งกับเขาแต่รถเติม แอล พี จี เออแก๊สโซฮอล์เฉย โอเคโอ้ scatter เข้าอีกแล้วเหรอ คูณสองโอ้คูณยี่สิบเอ็ดโอ้ คูณหนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสี่บาทนะครับผม ไม่ลุ้นแล้วฮะ เฉลยไปเลย โอ้โหไฟวิบวับไฟวิบวับ ไฟวิบวับครับเงินรางวัลเมกะ โอ้เก้าร้อย โอ้ยเงินรางวัล super mega ครับผม โหเต้นเลยฮะเต้นเลยกำไรเข้าบานเบิกขนาดนี้ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสี่บาทนั่นเองนะครับผมโหสุดยอดครับสุดยอด โอ้โหเป็นไงครับ bet ยี่สิบบาท scatter เข้าได้เข้าดีนะครับผม เหลือเจ็ดหมุนครับ โอ้คูณยี่สิบสี่ โอ้ อีกสองหมุนสุดท้าย โอเค โอ้ scatter ยังโผล่มาอีกสองตัวนะ รางวัลก้อนโตเท่าไหร่ครับ เงินรางวัลไม่กล้าครับผม เอ้ยเก้าร้อยยี่สิบสี่บาทนะครับผมตอนนี้โอ้โห เหลืออีกสองหมุนฟรีสุดท้ายครับผม เริ่มเลยฮะกับคูณยี่สิบแปด โอ้โอ้ หมุนสามสิบแล้ว หมุนสุดท้ายครับอะไรเข้าไหมตัวเจ โอ้โอเค โอ้ยเลขสิบ อุ้ยคอมโบเรื่อยๆเลย คูณสามสามโอ้ เงินรางวัลก้อนโตเท่าไหร่ครับคูณสามสาม ให้ผมคำนวณนะหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า เป็นไงฮะ ผมคิดเลขเร็วไหมฮะ <laughs> ผมเก่งคณิตคิดในใจนะฮะไม่เคยไม่เคยคิดนอกใจนะครับผม นะ ดูหน้าก็รู้ไม่เจ้าชู้หรอกครับโอเคหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทครับผมกับหมุนสุดท้ายโอ้โหมาดูเงินรางวัลรวมครับได้เท่าไหร่กันครับกับการหมุนฟรีครับ โอ้ยสามพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ดบาทนะครับผม โอ้โหแล้วยอดเงินรวมตอนนี้เราแตกไปที่หนึ่งหมื่นสองร้อยแปดสิบเรียบร้อยแล้วครับโอ้โหปรบมือครับท่านผู้ชม โอ้โห เป็นคนรวยนี่มันก็เหนื่อยเหมือนกันนะ <laughs> ให้ตายเถอะ ทุนสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมแตกหมื่นเรียบร้อยนะครับผมโอ้โหสุดยอดเลยครับโอ้โหเว็บตรงนะอะไรก็เกิดขึ้นได้นะ โอเคยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่คอยติดตามคอยรับชมคลิปของผมนะครับผมแล้วผมขออนุญาตลาไปใช้เงินกันก่อนแล้วกันนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ